มี มีผู้หญิงชายอยู่ในช่อง เดินมามาช่องนี้ ช่องนี้ครับดูจากน้องคนนี้ มาดู
ออกเพชรเกษมมุ่งหน้าหนี
ขับรถอะไรเขาได้บอกปะ ยี่ห้อนะ
จำยี่ห้อไม่ได้บอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์
นี่เลยลายลายนี้เลยแต่ใหญ่กว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวคุณโทรเข้ามานะ อ่าจะจบอยู่แล้ว แหมเพิ่งอบรมกลับมาแท้
จริง
ๆอบรมที่โรงแรมไม่ได้ เข้ากันลันทุ่ง
แล้วเดี๋ยวนี้มันใส่แมส
ลงไลน์ให้หน่อยครับ รายละเอียดเมื่อกี้ลงไลน์ให้หน่อยลงผักอ่ะ ลงยัง
แป๊บ
อ่ารายละเอียดเอาที่พี่ก็ได้ ทองหักสามบาทเจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง เออร์โบโลสีน้ำเงิน
โอ้
อ่าโบโลสีน้ำเงิน ทองทรัพย์ที่ได้ เหตุเหตุเกิด
คนนี้เหรอ
ใช่ ดูเหตุอยู่ดูเหตุอยู่ ดูเหตุดู ดูเหตุอยู่ใจเย็นตามวิทยุนั่นแหละใจเย็นดูกล้องอยู่
เนี่ยแขนเสื้อมันเบอร์เก้าหรือเบอร์แปด
คนร้ายคนร้ายใส่เกงขาสั้นคนร้ายใส่เกงขาสั้น
เบอร์เก้า
ทองสามบาทลาย ลายของทองนะ ผ่าไม้ตัดลาย
พออย่างนี้น่าจะต้อง save เพราะมันเห็นไม่ชัด บท เบอร์เก้าหรือเบอร์สามเบอร์เก้ากล้องทางออก ผมเคยว่ามันหลายรอบแล้ว ขี่ไปจะถึงแล้วมันยังไม่เห็นเลยมันแพนไปนู่นมันไม่ได้แพนยาวๆมาหน้านี่พี่เนยลองไปสังเกตดูก็ได้ ทั้งทั้งเข้าทั้งออกเลยทั้งออกอ่ะ เดี๋ยวพี่เนยออกไปนะแล้วดูมุมกล้องมัน รถมาเงี้ยกล้องไปนู่น
เบนไปทางอื่นเลย
เบนไปทางอื่นมันมองไม่เห็น
มันจะปิดแล้วทางออกเลย
ไม่รู้เคยบอกไปหลายรอบแล้วบอกว่าแจ้งต้องแจ้งช่างมา
ไป
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะเป็นขาสั้น ต้องหยุดไหม
ไม่ต้องครับ
Honda Wave สีขาว ขาวดำมั้ง ขอนิดนึงขอ
มึงไปโดนคดียามาเมื่อปีห้าสี่ใช่ไหม เออ
เฮ้ยเราเคยเป็นครูไหมเหรอ
โอ้ยปริญญา
เป็นครูที่ไหน ไม่ไม่ต้องเอ่ยก็ได้ฮะ
วัดโก
วัดโก
ไม่เองจบเคมีมานะ ถูกไหมเองจบสูงนะ
สอนชั้นอะไร
เนี่ยมันจบเคมีนะ เออ
ครูมากี่ที่เนี่ย
สอนประถมเอ้ยสอนมัธยมต้นครับแล้วก็มปลาย
ออกซอยวัดไซ ถูกป่ะออกซอยวัดไซแล้ววิ่งเข้าโลตัส เองเองไปดูลาดเรามาก่อนไหม
ไม่เคยไปดู
ไม่เคยไปดูแล้ว เองรู้ได้ไงว่ามันมีร้านทองอยู่ในนั้น เออ ในโลตัสอ่ะ
ในโลตัสมันต้องมีร้านโลตัสมาซื้อของแฟนบ่อย
ก็เคยเห็นร้านทองนี้ ใช่ไหมแล้วแล้วนึกยังไงถึงต้องมาร้านทองนี้อ่ะถามตรงๆใจคิดอะไรอยู่ทำไมถึงจะต้องมาเอาร้านทองนี้ คิดไว้ก่อนหรือเปล่าว่าเรา
แบบท่านลองพิจิตตัว ทำให้มัน
เรา
บอกร้อยด้วยยืนนะแถว
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยอันนี้ไม่เกี่ยวออกเลยไม่เกี่ยวออกเลย
แต่ถ้าได้เตรียม
จะได้รู้ไว้
เตรียม
ลงแล้ว
เหตุวิ่งราวทรัพย์จำนวนหนึ่งเส้นสามบาทในร้านทองนอกสีจริงโดยเลิกขับขี่มาก็เนี่ยมัน จนมาในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปติดตามตัวข้าพร้อมกับไอ้นี่แต่ปุ๊บเนี่ยผมผมจะปิดท้ายแล้วเนี่ยจะให้ปิดยังไง
ปิดเถอะก็เนี่ย ถ้าตำรวจเข้ามา
สอง มองกล้องหนึ่งสองมองกล้องมองกล้องหนึ่งสอง
รถเอาลงมาอย่าง
มองกล้องหนึ่งสอง อ่ะก็
ที่หน้า
น้องครบไหม
สีมองก็
อ่ะมองมองนี่ หนึ่งสอง
น้องว่าน้องน้องน้องครบเลยน้องครบ
เฮ้ยฝากฝากฝากขอบคุณเชษฐ์ อ่ะ
ไอ้เฮ้ยติดดู
อีกรูปหนึ่งนะอีกรูปหนึ่ง